สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เมื่อนี้นะครับมา เบิ่ง สวนมาเบิ่งนานะครับ กับบรรยากาศ สดชื่นครับบรรยากาศกลาง นา นะครับนี่สระน้ำครับนี่ สระน้ำ นี่ มีต้นไม้ริมสระเลยครับนี่ แต่ว่า เอ่อ บ่ได้พาเบิ่งแต่สระเด้อครับมื้อนี้สิพามาเบิ่ง เอ่อเบิ่งหยังล่ะเบิ่งข้าวเนาะ พาเบิ่งข้าว คักหลายพี่น้องเอ้ยได้ย่างมาเบิ่งไร่เบิ่งนา ปีนี้ ข้าวกำลังงามครับ ข้าวก็กำลังงาม แต่น้ำบ่หลายเด้อครับปีนี้น้ำหน่อยเดียวน้ำบ่หลายปกติน้ำสิเต็มสระได้พี่น้องเอ้ย เบิ่งน้ำนะน้ำหน่อยหนึ่งครับ เดี๋ยวไปเบิ่งข้าวครับ เนี่ยข้าวเนี่ยครับข้าวพี่น้องเอ้ย เบิ่งกอข้าวนี่ข้าวว่านได้ครับนี่บ่ได้แม่นข้าวดำได้เบิ่งกอข้าวได้นี่ ที่เห็นเห็นนี่ดอกข้าวเด้อนี่ ผู้ใดบ่เคยเห็นข้าวเป็นดอกก็เบิ่งไว้นี่นี่นี่ โอ้ยคือตีแห้งใช่ล่ะ สวยงามนะครับสวยงามข้าวนะครับ มีโตบ้างเล็กบ้างแต่ว่าดูโดย ดูโดยเขาเอิ้นว่าเบิ่งหยังก็ดูแบบเพลินๆนะครับ ก็สวยงามนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งทางนี้ โอ้ยกบกบกบ <laughs> นี่ครับกำลังเป็นดอกครับพี่น้องเอ้ย ข้าวเป็นดอกแล้ว อีกบ่เกินสองเดือนก็น่าสิได้เกี่ยวแม่นบ่เดือนเดียวนี่แหละครับนี่เดือนกว่าๆก็ได้เกี่ยวแล้วนี่ นะ สี่ไร่ครับนี่ พุ่นฮอดพู ใส่ละ ฮอดเสาถึงหน้าพูครับ ฮอดถึงหน้าเห็นบ่ล่ะพี่น้อง บ่เห็นเนาะตะเวนเนาะ ตะเวนส่อง แต่ว่าสระนี่ก็สองไร่แหละครับ อาศัยได้น้ำได้ท่าครับ ซื้อไว้ แปดปีแล้ว นะครับ นี่ดอกข้าวนะครับนี่ดอกข้าวบ่ได้แม่นดอกหญ้าเด้อผู้ใดบ่เคยเห็นดอกข้าวก็เบิ่งเอานี่ อึ๊บโอ้ยข้าวก็กอใหญ่นะครับเบิ่ง สวยงามครับทุกท่านมองไปไกลๆนะคุณ พอ ถึงเวลาข้าวสุกครับ พอข้าวสุกแล้วก็ เหลืองเหลืองหอมนะครับตอนนี้ก็มีกลิ่นหอมนะ มีกลิ่นหอม มาเก็บบรรยากาศ ของผมฮอดใจฮอดเสานี่ เสานี่เห็นบ่ครับนะ บ่เห็นยังแล้ว นะครับ ฝั่งนั้นน่ะเป็นโรงฆ่าสัตว์นะครับนะ เห็นบ่ โอ้ตรงถึงนา ตรงมือผมไปเลยนี่ เป็นโรงฆ่าสัตว์เทศบาลหลังใหม่นะครับแห่งแห่งใหม่นะครับเป็นหน้าตีนบ้านครับพี่น้อง เป็นที่หน้าตีนบ้าน ของอยู่แถวบ้านน้อยเขานี่แหละ นะครับ ปีนั้นนะผมเฮ็ดเข่าผมก็เฮ็ดซ้ำนี่แหละผมเฮ็ดสองแปลงนะครับเฮ็ดให้นี่นะครับแล้วก็ ให้ติดเถียงนะ ได้เข่าอยู่สิบแปดกระสอบครับพี่น้องเอ้ย หน้าว่านนี่แหละนะครับเฮ็ดหน้าว่าน ได้ข้าวสิบแปดกระสอบ ก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะถือว่าโอเค ไปเบิ่งเข่าครับคุณนะ ทางเดินทางเดินขอบสระนะครับขอบสระ กว้างใหญ่มากสระผม <laughs> ฮอนยามหน้าปลานะครับยามน้ำลงยามเกี่ยวข้าวแล้วก็ มีปลามาลงสระนี่หลายครับเพราะว่ามีมีบ่อไม่กี่บ่อนะครับอยู่แถวนี้ แต่ว่าพี่น้องหลายครับ มีแต่คนมาเอาปลาเข้าไป นะครับ เฮาผู้เป็นเจ้าของนี่บ่เคยได้มาเลย นะ บ่เคยได้มาเลย น้ำนิ่งแบบนี้นะมันสิมีป่าบ่พี่น้องเบิ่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 งเป็นหมู่ผมเนาะ น้ำบ่ไหวบ่ติงเลย จ้าว่าสิได้กิน ส่ำใดป่าก็ดี และปีนี้น้ำลงเลยครับนี่ปกติช่วงนี้น้ำสิเต็มขอบสระยังบ่ทันลงเลย นะครับ แต่ว่า ปีนี้น่ะน้ำลงหลาย บ่แม่นน้ำลงหลายแม่น้ำบ่มี ฝนบ่ตก นะครับฝนบ่ตก ก็มีพี่น้องเพิ่นมาสูบน้ำจากสระสองหน่วยสามหน่วยแหละไปใส่นาก็ดิเออได้อาศัยได้ได้อาศัยสระใบนี้สองสามใบนี้แหละ คันบ่สูบใส่ก็บ่มีน้ำข้าวก็บ่ได้กินครับเพราะว่ามันได้ลงทุนลงแรงไปแล้วเด้เฮ็ดได้ซะ นะครับ นี่ครับเสาหัว เสาเขตแดนนะครับเสาเขตแดน มันก็สิยิงไปทางพี่แหละครับตรงไปทางนี้ ตรงไปทางนี้ สี่สิบหกเมตรจากริมทางไปนี่ หน้าถนนครับนี่ยาวไปพูดเลยตัดถนนไว้เรียบร้อยนะครับ สะดวกต่อการสัญจร นี่ก็เป็นสวนเพิ่นเนาะครับสวนของครูโรงเรียน มีเด็กน้อยมาเล่นโอ้ ผมน่ะมาลองใส่เบ็ดได้ครับนี่บ่เห็นมีหยังเลยนี่ นั่งท่าตั้งแต่บ่ายสองโมงครึ่งเลยป่านนี้สี่โมงยังบ่ได้ เบ็ดนี่ยังบ่ตีงอยู่ครับเนี่ย <laughs> โอ้ยเฮ็ดเดี๋ยวนะพี่น้องเอ้ย เว้าไปเว้ามาก็อยากหัวเจ้าของครับ อยากหัวเจ้าของ เอ้ย เบิ่งเด้อสิรอถามเด็กน้อยเด้อ เป็นไงบ้างครับมาดูอยู่บ่นี่ มาดูอยู่บ่ บ่มาเฮ็ดหยัง
มาหาเล่น เล่น
เฮ็ดหยังมาเฮ็ดหยังมาเล่น โอ้บ้านอยู่ไสสุนเจ้า
อยู่บ้านเอือ
บ้านเอื้อคือมาไก่แท้
ไม่อยู่สวน
มากับไผ
มากับตา
กับตา
บ่โอ้ เคยโดดโดดโดดน้ำนี่เคยอยู่บ่นี่
ไป
เลิกอยู่บ่ โดดตอนใด
บ่เลิก
ซุมตัวโดดตอนใด
แต่ตอนที่น้ำมันยังไม่ลง
ตอนใดปีใด
ปีห้าร้อย
ปี
พศสองพัน
นานแล้ว
ฮะ
ไม่ได้
มานานแล้ว
มีปลาอยู่บ่อยู่ในนี่
มี
มี
เคยได้อยู่บ่ พวกพวกตัวเอาแนวไหน
วันนี้
เมื่อวานปีใด
เหมือนเดิมที่เรา
ตอนไหนเดี๋ยวนี้ปี
ถามจะไปเถอะ
ปีกายนี่บ่ มาจากคน
ตอนนั้นมา
สามคน
โอ้ซุมตัวมาเอาปลาเฮาไปเบิดเลยซุมพ่อปลาเฮาบ่มี
ไม่
ฮะ
งู ไหน
กินไปบูมา
ปลาเฮาหมดย้อนซุมตัวนี่แหละเฮาเบิ่งนี่ แม่นบ่
ตาบอกตาเอาแห่มาซีดแล้ว
ฮะ
ตาบอกเอาแห่มาซีด
โอ
ได้สอง้สามตัวนี่
สองตัว
ปลาหยัง
ปลา
ตา
ปลาซิว
โอ้ซ้ำปลาซิวตัวก็ใส่แหบ่อยู่นี่
ใช่
ใช่
มันน้อย
ตัวตัวเนี่ยตัวตัวเขาจับโยนลงสระได
เอาไปมกกิน
แล้วก็ได้บางทีก็ได้ปลา
ได้ปลาซิวสองตัวได้ปลาเข่งตัวเดียว
อืม
แค่นี้
อืม ปลาข้อดิ
ก็ขอบ่ได้
บ่ได้ได้
เหมือนไร
ใส่เบ็ดอยู่บ่ซุมตัวใส่เบ็ดอยู่บ่
บ่เคย
ฮะ
บ่เคย
ใส่มอง
ไม่
มีมองอยู่บ่เอามองมาใส่นะเขาอยากได้ปลามากินนี่นะ
ไม่มี มีแต่แห
อยู่ใส่แห่นะ
แหหายแล้ว
แหอยู่เพื่อน
มื้อใดสิมา มื้อใดสิมาอีก ฮะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เอาแห่มาแม่เขาสิมานั่งเป็นหมู่นี่นะ นั่งถ่าต้มปลาข้างสระนี่นะ
แหอยู่บ้าน
บ่ ไปซ้ำยันถามหลาย
ไปดูหมี
ไปไส ฮะ ไปไส
ไปล่าท้าผี
อ่านไปซ้ำบัดนี่ ฮะ สิแหละครับพี่น้องเอ้ยซะเอาเฮาบ่ได้มาเฝ้าอะนะแล้วก็ไทบ้านก็มาหาอยู่หากินอยู่ ก็บ่ว่าเพิ่นดอกแต่ก็บอกเพิ่นอยู่ว่า แบ่งไว้ให้กินนะเด้อได้มาได้หน่อยได้หลายก็แบ่งให้แน่ เพิ่นทักบ่ว่าได้หลาย อืม เอา โอเคผมก็สิเมื่อแหละครับพาท่านมาเบิ่งย้อนเข้าเบิ่งเข้าเบิ่งหน้าเพิ่น อืม มีการแซวอีกโต๊ะปลาให้สนุกเด้อเพิ่นนะ ไปกันครับจังพ้อกันไหมครับมื้อหน้า สิหาแนวดีๆคักๆมาสู่เบิ่งสู่ฟังอีกครับ สำหรับมื้อนี้นะครับเดี๋ยว ลาในบรรยากาศกลางทุ่งนาจังหน่อยก่อน <laughs> นะครับ นี่ครับ สำหรับมื้อนี้ พบพ้อกันทำนี้ครับมื้อหน้าจังพบพ้อกันใหม่ นะครับสวัสดีครับ มือเดียวครับอีกมือหนึ่งจับโทรศัพท์ <laughs>